บทอด้วยแม่ว่า
เอามันอร่อยเหมือนกัน
มันขิว
อุ้ย ไม่ต้องบอกเลย
อันนี้มันแสบเนาะคุณครูบาบอ มันแสบ
อะไรก็แซ่บหมดไม่ใช่ว่าทุกเจ้าของชอบกินลิ้นจี่ก็จะให้ทุกคนกินลิ้นจี่ตาม
โม โมแม่ยังดอกแม่มักลิ้นจี
อะไรก็ไม่มันเป็นร้านแม่เหมือนกันแซ่บเหมือนกันเออ
โอ้ คุณครูว่าแสบคือกันมาสั่น
เออแซ่บอืม
อันนี้อีหยังเกาะเขาเอิ้น
บูฮาวาย
ฮะ
เออ
แสบประสันแสบประสันบ้า ฮัลละแสบประสัน ฮะฮะ
มีค่ะ
มีค่ะเดี๋ยวไปดูก่อน ขนมจีน รักกันนะฮะนะฮะ
เหนื่อยกับแม่ค้า อะไรครับ
ขนมจีนน้ำยาใช่ไหมคะ ขนมจีนหนึ่งเนาะแล้วก็ข้าวอีกนะคะ
จ้า เออเออ
อุ๊ยเหลี่ยมเหลี่ยมอันนี้พอดีเลย
<laughs> สวย แม่ใส่แม่แม่ต้องทำผมแบบนี้ทุกวันนะ มันมัน
เอามันก็สบายได้เก่ง
ใช่
ข้าสันข้าสันแม่บ่ตัดผมทรงนี่ดอก
เพราะว่าวันก่อนแม่ผมยาวไง
อืม
แล้วก็ไปตัด
อันเพราะว่า แม่แม่ไปตัดออกข้าวเดียวมันก็มันก็สั่นแม่
ใช่ ก่อนหน้านี้ถ้าทุกคนเห็นแม่ผมยาวนะครับ แม่ไปตัดแล้ว ไม่เสียดายผมเลย
เข้าห้องน้ำหนีบกวดกวดออกข้าวเดียว
เออ สุดยอด
แม่ก็น่ารักเนาะ
น่ารัก น่ารัก นี่ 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 <laughs> โอ้ย เขามาเขาก็มีความสุขเขามาดูไง
คุณแม่แล้วยังมีคนสูแล้วยังตบมือตบมือใส่เพลงฮาชนะเลิศเนาะ
เออ
คุณแม่แล้วคุณแม่แล้วเลิศ
มาร้านนี้ต้องมีความสุข
ไม่มาร้านแม่หอยไม่ต้องซีเรียสนะคะเพราะว่าถึงถึงถึงสิบ่ได้กินง่ายกับซางเพราะว่าเราต้องมีความสุขนะคะมาร้านนี้ไม่ได้ซีเรียสนะคะ
อืม อืม อืม
ไม่ไม่ให้ทุกคนซีเรียสนะคะ
อืม มีความสุขไปกับแม่เนาะ
ฮะนั่นก็เนี่ย กินข้าวปุ้นแบบ เอิญว่าเป็นแต่แซ่บเนาะ ข้าวปุ้นมันนี่ไหม เขาเรียกว่าขนมเสนยังไม่เรียกข้าวปุ้นถอมันมันเป็นแต่แซ่บนะคุณแม่เนาะอันนี้ของใครเนี่ย นะคะ น้ำยาขี้ไก่กือนะคะ
อืม
คุณแม่เป็นยังไงชนะเลิศบอตำระเบิดรู้หีกินแล้วก็หีตีผ่าหญ้าค่ะ
ข้าวอะไร
อ่าฮะ กะเพราหมูนะคะ แล้วมาอันอันเนี่ยก็อัน ตำระเบิดรูหีกินแล้วก็อันตำระเบิดเออ ตำระเบิดรูหีกินแล้วก็หีตีพยาให้มันตีแน่แม่ว่าสัน
เออ
<laughs> แล้วชอบน่ะ คุณแม่เราสวยแต่แต่เราเป็นสาวแล้วยังสวยค่ะ
อืม
อันนี้ขนาดเราเรามีอายุแล้วเราสวย
อืม
สวยแล้วก็รวยด้วย
ใช่
คน เก่งคนรวยเขาไม่อวดตัวหรอก
ใช่ถูกต้อง
คนไม่รวยนั่นแหละยิ่งอวดเก่ง
ถูกต้อง
แม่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 
เราสัมผัสมาหมดแล้วเนาะ
สัมผัสมาหมดแล้วแม่พูดได้เลย คุณแม่เขารวยมากเห็นไหมเขาขี่รถ ตู้เขามาไงทันสมัยเขาไม่ได้อวดอะไรเขาเป็นกันเองเขามาเขาก็ไม่ได้ตินู่นตินี่ตินั่นเพราะคนกินไม่ติไงเก่ง
คนติคือไม่มากิน
เออคนอยู่บ้านน่ะติเราน่ะนู่นนี่นั่นอันนั้นอันนี้เห็นปะ
อืม
เพื่อระดับเลยมีแต่คนมีแต่คนรวยๆมากินอ่ะเขาไม่ติเขาสบายเขากินได้เพราะมันผ่านความร้อนมาหมดแล้ว
เขาเอาเผื่อด้วยนะ เผื่อเก่งด้วยสันดอก
มันจะบ่เสร็จ
เอาแค่ แค่ผัดเผื่อชิบะแซ่บจังได
เอาถ้าผัดเยอะไง
ผัดแค่เครื่องมันแหม
เอากับเพื่อน
เออ แม่ค้าเงือดไหล
ไม่กลัวกลัวแบบว่ามัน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 เยอะกว่าไง
เออเออ
ไอ้ก็จะทำให้มันเยอะไป
ฮะ
อะไรนะ เอา ที่ไปแล้วที่นี่ เอา
เอา
ไปคิดตังอ่ะ
เดี๋ยวเฝ้า
จะเป็นยุคไก่คักเนาะบาดเพชรซื้อเพิ่นเปล่าน้ำหมอล้ำเดี๋ยวนี้
เออ ผัดกะเพราก่อน
เดี๋ยวจ้านางสกอนค่ะแม่หอยผัด
เออ
อันนี้ก่อนค่ะ
เออ
ไม่อยากให้ไปง่ายน่ะ
มาร้านนี้ต้องต้อง ต้องใจเย็นๆเนาะไม่ต้องรีบเนาะ เพราะแม่ค้าก็ไม่เคยรีบนะครับ
บ่รีบค่ะ เพราะแม่ค้าอยู่กับเฮียนเนาะ
เนี่ย โอ้ยมันสวยวันนี้แบบ ทุกคนอืม
ปัดเปรียวไหม ใส่ถั่วจากหน่อยกันเกงมันจะมันจะสี
อืมได้ครับได้
มันจะสีดี เนี่ยเราไม่ใส่เยอะไงเราให้มันสีสันไงก็แค่นี้ก็ผ่านแล้ว น่ะมันมันสีมันได้นะ
อุ้ยน่ากินมาก
ก็น่ากินหันละ
ใครจะมาช่วงสงกรานต์มาได้เลยนะครับ
แม่ติดงาน สงกรานต์เราก็ติดงานไงเก่ง
เอาติดงานเหรอ
ติดงานตัวเนาะ โอ้แต่ว่าขายได้อยู่
เราว่าเราก็เล่นก่อนสงกรานต์ก็ได้น้ำนะ เนี่ยแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับทุกคน ใส่กะเพราน้อยกว่าถั่วนะครับ
ก็ไม่เป็นไร
ว้าว
ข้าวสวยมาก
ใช่ข้าวสวยมาก
ข้าวเม็ดเม็ดเรียกก็เขาเอิ้นมันล้วนน่ะ
เออเออ
มันเก่งยังไม่ตาเก่งบ่กินหลายเดี๋ยวเอาไปสองตอนก็พอ เก่งไม่กินเยอะหรอก
เออกินไม่กินเยอะหรอก
เอา เอาพอได้กิน แต่งแม่นาทำอะไรอ่ะ อะไร
ยิงเช้าเป็นน้ำมันล้ำเกิด
อ่ะบ่เช้าค่ะสิไปอยู่